ขอบคุณครับ เฮ้ย มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ขอบคุณมากครับ มีอะไรบ้างเนี่ย
เยอะแยะเลยพวกสไลด์สไลด์เนี่ย
อันนั้นอะไรนะ
อะไรหมูสไลด์ซอสต่าง
มีซอสอะไรบ้างอ่ะ
ๆซอสอะไรไม่รู้ซีฟู้ดซอสอะไรสักอย่างจำไม่ได้ ซอสชาบู spicy อ๋อ อันนี้เป็นแบบชาบูอ่ะ ก็มี
อ้าวไหนดิ อันนี้เป็นแบบปิ้งย่างกับแบบชาบูเหรอ โอ้ แล้วก็ผัก อันนี้อะไรป้าเห็ด
ไก่
อ่าฮะ
ว่าไก่สุกยาก
อืม มีไข่ให้ด้วยนะ ไอตัวนี้น่ารักเนี่ย
คามาจัง
so cute อยู่ที่อะไร บาร์บีคิวพลาซ่า
ลองแบบจุ่มซิซอส spicy
ขอบคุณครับ น้ำซอสมีอันนี้คือซอสดั้งเดิมฮะ ร้านไหนปอนสึ นี่คือปอนสึ
อันนี้จิ้มแจ่ว
ไหนก่อน นี่ปอนสึ แล้วก็ จิ้มแจ่ว